ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวเช้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะ ทุกๆวันแบบนี้ พร้อมทั้งนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ในการลงพื้นที่ดูแลพี่น้องประชาชน แล้วก็เวลาที่พี่น้องประชาชนนะคะ พบกับปัญหาด้านใด เราก็พร้อมที่จะแก้ไขลงพื้นที่ไปช่วยเหลืออย่างเต็มขีดความสามารถนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 25 สำนักงานพัฒนาภาค 2 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต ในโครงการทหารพันธุ์ดี และโครงการ 1 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 1 ฟาร์ม 1 โรงเรียน 1 ชุมชน ดำเนินการสนับสนุนอาหารไก่ไข่ จากการคำนวณสูตรอาหารของกำลังพลหน่วยพัฒนาคุณภาพชีวิต สนับสนุนการเลี้ยงไก่ไข่ภายในโรงเรียนอาโอยาม่า 2 ณ ตำบลด่านศรีสุข อำเภอโพตาก จังหวัดหนองคายนั่นเองค่ะ มาต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 42 ภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการตามโครงการ 1 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 1 โรงเรียน สนับสนุนพันธุ์เห็ดนางฟ้าภูฐานจำนวน 500 ก้อน ให้แก่โรงเรียนบ้านตังกาเต็ง เพื่อส่งเสริมให้กับเด็กนักเรียนและบุคลากรทางการศึกษา ได้เรียนรู้การเพาะเห็ดนางฟ้าแบบโรงเรือน ตลอดจนนำผลผลิตที่ได้ไปประกอบเป็นอาหารกลางวันด้วย ทั้งนี้ก็เพื่อเป็นการขยายผลการดำเนินการ 1 โครงการ 1 หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 1 โรงเรียน ให้มีการพัฒนาอย่างยั่งยืน และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ณ โรงเรียนบ้านตังกาเดง หมู่ 3 ตำบลถ้ำทะลุ อำเภอบันนังสตา จังหวัดยะลานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ